สืบเนื่องจากการดำเนินโครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล และการพัฒนาเป็นเกษตรอุตสาหกรรม สภาเกษตรกรจังหวัดน่าน ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในพื้นที่ตำบลแม่คะนิ้ง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ทำให้ได้ทราบถึงปัญหาของเกษตรกร ซึ่งปัญหาหลักที่สำคัญของเกษตรกรในพื้นที่ตำบลแม่คะนิ้ง มีความต้องการแก้ไขอันดับแรกก็คือ ปัญหาการขาดน้ำอุปโภค บริโภค และการเกษตร ซึ่งปัญหาดังกล่าว ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนเป็นอย่างมาก และทวีความรุนแรงขึ้นทุกปี ซึ่งในเวทีจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล ได้มีตัวแทนเกษตรกร ผู้นำชุมชน ได้สะท้อนถึงปัญหาและความเดือดร้อน ความต้องการในการพัฒนาและแก้ไขปัญหา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชุมชน ตำบลแม่คะนิ้ง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ประกอบกับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน หรือ สสน ได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ในเรื่องสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน และถือว่าเป็นความโชคดีของจังหวัดน่าน เพราะเป็นพื้นที่เป้าหมายในการทำงานของสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำการดำเนินงานบริหารจัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สภาเกษตรกรจังหวัดน่านได้รับการสนับสนุนงบประมาณดำเนินงานบริหารจัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริจากมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำจำนวนสองโครงการ หนึ่ง โครงการพัฒนาแหล่งน้ำตามแนวพระราชดำริชุมชนบ้านป่าแพะ ตำบลแม่คะนิ้ง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ซึ่งการดำเนินงานแผนงานที่หนึ่ง ก่อสร้างฝายดักตะกอนจำนวนเจ็ดจุด แผนงานที่สอง ก่อสร้างฝายกักเก็บน้ำจำนวนหนึ่งจุด พร้อมวางท่อส่งน้ำระยะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมตร ไปยังบ่อพักน้ำประปาภูเขาสอง โครงการ เอส ซี จี ร้อยใจร้อยแปด ชุมชน รอดภัยแล้ง ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชุมชนบ้านห้วยหยวก หมู่ที่หก ตำบลแม่คะนิ้ง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน แผนงานที่หนึ่ง ก่อสร้างฝายกักเก็บขนาดกว้างขวางลำน้ำ สิบ เมตร ความสูง หนึ่ง เมตร พร้อมขุดลอกตะกอน แผนงานที่สอง งานติดตั้งระบบน้ำด้วยระบบพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่ของชนเผ่ามาราบีจำนวนหนึ่งระบบและวางท่อส่งน้ำจากถังพักน้ำไฟเบอร์กลาสขนาด สองพัน ลิตรจำนวนสองถังไปยังถังพักน้ำขนาด ห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรระยะทาง หกร้อย เมตร แผนงานที่สาม ระบบน้ำบริโภคงานติดตั้งระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์จำนวนหนึ่งระบบและวางท่อส่งน้ำจากระบบพลังงานแสงอาทิตย์ไปยังถังพักน้ำไฟเบอร์กลาสขนาด สองพัน ลิตรจำนวนหนึ่งถังระยะทาง สองร้อยสี่สิบ เมตร ความสำเร็จของโครงการดังกล่าวได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานดังนี้ หนึ่ง สภาเกษตรกรจังหวัดน่าน สอง สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดน่าน สาม คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำชุมชนตำบลแม่คะนิ้ง สี่ คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำชุมชนบ้านป่าแพะ ห้า คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำชุมชนบ้านห้วยหยวก หก องค์การบริหารส่วนตำบลแม่คะนิ้ง เจ็ด ศูนย์ป่าไม้น่าน แปด มูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เก้า สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนหรือสสน สิบ กองทัพภาคที่สาม สิบเอ็ด กองทุนฮอนด้าเคียงข้างไทย สิบสอง บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัด